สาม อดีตนางร้ายในตำนานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ขายเซ็กซี่ จอยจามจุรีเชิดโฉม นางร้ายหน้าสวยผู้โด่งดังจากบทนางร้ายในละครช่องเจ็ดยุคปลาย แปดสิบ ด้วยจุดเด่นตรงที่หน้าสวยหวานแต่มีเอกลักษณ์ที่เสียงแหลมสูงปรี๊ดจนปวดหู เรียกได้ว่าแค่ได้ยินเสียงไม่ทันเห็นตัวก็จำได้แล้ว เธอเป็นนางร้ายสายฮาในตำนานที่หลายคนคิดถึง กิ๊กสุวัจนี อดีตนางร้ายระดับตำนาน ดังเปรี้ยงจากบทมายารัศมีในดาวพระศุกร์ มีเอกลักษณ์ในการแสดงสีหน้า ถลึงตาเบะปากและน้ำเสียง เล่นเข้าถึงบทบาทสุดๆ เป็นที่จดจำมาจนถึงปัจจุบัน หมวยสุภาภรณ์ เธอโด่งดังในช่วงยุคละคร เก้าสิบ เธอเล่นได้แบบร้ายลึกเหี้ยมอำมหิตร้ายกาจร้ายน่าตบมาก โดยเฉพาะบทน้าเย็นในละครคมพยาบาท บทบาทของเธอไม่ใช่แค่ร้ายแบบผิวเผินแต่เต็มไปด้วยชั้นเชิงและอารมณ์ที่เข้มข้น ทำให้เธอกลายเป็นนางร้ายในตำนานอีกคนที่ทุกคนคิดถึง